สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมพีพีครับผม รับบทเป็นนนท์ในเรื่องฟ้าลั่นรักครับผม
โอ้พีพีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พีพีอายุเท่าไหร่ครับผม
ตอนนี้ สิบเก้า ปีครับผม
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาคอินเตอร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ปีปีเท่าไหร่แล้วครับ
ปีสองครับผม
โอ้โอเคแล้วนี่คือผลงานเรื่องแรกของพีพีเลยไหมครับ
ใช่ครับผม เป็นผลงานเรื่องแรกในการเล่นซีรีส์ฟ้าลั่นรักครับ
โอ้แล้วแล้วแล้วตัวบทตัว character ของเราในเรื่องเนี้ยเออมันมันเป็นยังไง
ก็คือนนท์เนี่ยจะเป็นเด็กวิศวะนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่านนท์เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักเดียวใจเดียว ซึ่งก็คล้ายๆผมนั่นแหละครับ
เออ
แต่ถึงแม้ว่าจะรักเดียวใจเดียวยังไงเนี่ย มันก็เราก็ยังผิดอยู่แล้วถึงการรักเดียวใจเดียวเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าเราก็ผิดเพราะว่าเราเป็นชู้เขานั่นเองครับในเรื่องนี้
เอา เอาซะแล้วนะครับ
แต่ว่าจะเป็นชู้ของใครเนี่ยก็ต้องติดตามดูนะครับผม ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นการ on air ครั้งแรกแล้ว ก็ถ้าอยากรู้เป็นชู้ของใครก็ติดตามดูได้นะครับผม
อ่าคือบอกเนี้ยว่าแบบเฮ้ยเป็นคนรักเดียวใจเดียวแล้วชีวิตจริงตอนนี้ สถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็โสดครับผม
เออโอเคอ้าวเดี๋ยวเปิดเปิดวาร์ปหน่อยไอจีเราเลยครับ
ก็ ไอ จี นะครับผม P P P R N T ครับผม P สามตัว R N T ครับ
อ่าโอเคฝากช่องทางของฟ้าลั่นรักหน่อยครับ on air วันไหนทางช่องทางไหนครับผม
ก็ฟ้าลั่นรักนะครับจะ on air ทุกวันอาทิตย์นะครับ ห้าทุ่มตรงนะครับ ทางช่อง เก้า MCOT หมายเลข สามสิบ นะครับผม และถ้าทางออนไลน์ก็เป็น wetv ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ